โอเค อยากตาจัดอะ
หมุนไว้ที่มันก็ไล่ไปแน่นอน
เออ ตรงตรง
ตกน้ำแม่
บ่ตกบ่ตก
ย้อนแสง มันขาดอยู่บ่
กะพอได้อยู่เลย
ไอเบียมถ้าบางนี้ไอเบียมลงไปนี่มันจะจม
โอ้ยเสียไปติกูนะ
แล้วคือลง
ถ่ายแล้วนาทีหนึ่งก็ปิดไว้ แล้วก็ถ่ายใหม่ ทีหนึ่งนาที
ไอเบียม
ถ่าย
ไอเบียมแค่บ่ขยับอยู่ห้องขยับ
<laughs>
แค่มันเล่นไปบ่ได้
บ่นะ
เว้านำอยู่ที่ตอนนี้สิไปไส ยามมอง
ตอนนี้สิกำลังสิพยายามมองครับผม
เสีย
ครับ ออกนอกชายฝั่งแล้วครับ เอ้ากลุ่มไปไสเฮ้ย <laughs> กำลังพยายามมองครับผม ไปกวนที่ละห่วย โอ้ นี่เดียวถ่ายฮะ <laughs>
นกก็อยู่ปลาแม่ หัวเรือ
แม่นนะครับ
น่ะพวกขวด
นกกวนนั่นน่ะเห็นเราอยู่ฟังนั่น
พนกกับเป็ดเลยหั่นนะ
ขวดอีหยังอ่ะ
อยู่ทางฝั่ง
ขวดอีหยังอ่ะ
ขาวๆเห็นอยู่ครับ
มันลอยไป มันลอยหนีบ่น่ะ
มันก็อยู่กับที่ได้ละหั่น <laughs> ไก่หอนมาเออเอ็นเอ็นเอ็น
เอออยู่กับพี่มีแต่เรือห้ามขวด ไม่ได้คือ
หืม
มา
หืม ใส่ฮะ
บ่มี
เออ
ตัวยังดำ
เพื่อบ่เห็นเลยขาวโพลน แสงย้อนว้าว
นั่นๆนกเป็ดนกเป็ด
โอ้ตัวดำๆฮ่าไปแล้วครับกำลังยามมอง
น้ำเขาเรือเลย
นี่ครับผม นะครับ เจ้าของช่องกำลังยามมองครับผม <laughs> ไม่มีเลยสักตัว
ได้บ่ ได้บ่
น่าจะว่าได้เป็นในซอง
เอาบ่ได้
เอาเรือได้เป็นนี้นะกล่องเป็นนี้นะเออ โอเคไปเอ็นไปเอ็น
ไอ้บินให้ไกลมอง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 ท่าพ่อใหญ่นะ พ่อใหญ่ ให้แต่ง
เออ
ให้แต่งแบบสวยอยู่หมองน่ะ
โอเค ได้ไหมเนาะเอ่ย ได้รุดทันตัว
โอ้ย
โอ้ว้าวว้าวเปียกไหม โอเคโอเค
เปียกหมดเลย
จุ๊บสาจุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บ
น่าติด
โอ้เครื่องยาแบบนี้
มีแต่หญ้าทะเล
มีบ่
ว่ามีแต่หญ้าหญ้ามันติด
แต่มันเดี๋ยวผมหมดละ
มันก็แตบตัวล่ะ
เห็นปะ
เออจุ๊บจับจุ๊บจับ
คนนี้ได้ว่าเถอะคนนี้ว่าได้ ย่อมเย็นสบายไปเย็นมาดูแค่
นะครับผม เออ
แค่อาบ
เออเออเรือเอ็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งกลางๆเนี่ยที่เว้ย เรือมันเอ็นไหม กุกกล่องนะตอนเรือมันเอ็น ได้เหรอ
ไม่บ่ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยได้บ่ได้บ่บ่ได้
ขาดปะ ก็ขาใหญ่
แบบเด้อ
ใช่หรือเปล่า
หายอยู่
จะหายที่ทำไม
เนี่ยที่ยังสิมาเบิ่งปลาตัวหน่อย นี่ นี่ครับผมนี่
ผมว่า
นี่ครับ <laughs> ตามต่อครับผม
ครับ มาใส่
อุ้ย บักม่วงตกน้ำ
เพื่อ
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เอาเบิ่งเนี่ย
เอ้ย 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 เดี๋ยวมันเย็นเว้ย โอ้ย น้อยๆ นี่
ตัวมันใจดีเด้อ โอ้โห เกือบ
นี่นะครับผม ปลาตัวแรกนี่ครับ
ปลาที่สองว่าจะบีบครับ ไอ้เคยพาก พากน้องผาก
ไม่เคยพาก
แล้วเคย
เอาไป
เอาไปเนาะ
ครับ
เนี่ย ทำไมน้ำมันดำจังวะไอ้เดีย
ขออภัยที่กล้องมันบ่ค่อยตรงปานใดนะครับ <laughs>
ไอ้ลองไปสำรวจใต้น้ำบ่
วิวโคตรสวยครับแถวนี้ <laughs>
เว้ย ไปสวยมาก ว่าอยู่กุ้งมันอยู่ เฮ็ดให้ว่ามีผู้ติดตาม
นั่งดีๆ ดิเว้ย ห่วย
อันนั้นนั่งดีๆ อะ
เนี่ยมันขาด
คือปลามันคือปลา
เซฟติ้ง เซฟติ้ง
อ้ายเคยเห็นพญานาค อ้ายเคยเห็นพญานาคอยู่แถวนี้บ่
มึงอย่าว่าที่เราห่วย
บ่ พญานาคว่าก็เป็นใจดีอะ
นี่ครับ
เบี้ยม พญานาคเขายิงตัวใจดีอะบ่ ฮะ
ตามคุยนั่งกูบ่ฮู้
อ้าว อ้ายเฮ็ดบุญมาไงหลายเนาะ อันนี้ลาวามี เห็นมึงบ่เดี๋ยว
ได้บ่น้อ ได้บ่น้อ ได้อีกตัวบ่น้อ ได้จะได้ตัวเดียวน้อ
เสียงหยัง
โอ้โห เด้
เสียงปลา เสียงปลาฮ้องบ่อ้าย
มันก็สิบ่เป็นแม่นติ โอ้ย
เสียงปลาฮ้อง
โอ้ ก็ต้อง ก็คลิป